สวัสดีตอนแลงๆจ้า แดดร่มลมตกพี่น้องเอ้ย แดดร่มลมตกก็อยู่บ้านอยู่เฮียนคือเก่าจ้ะ มื้อนี้ก็อยู่กับหลานชายนะจ๊ะหลานชายกำลังมาฝึก ฝึกดีดพิณพี่น้อง ฝึกดีดพิณ อยู่อันโน้ตบุ๊กเพิ่น ใจเอาขนาด หวัดดีตอนแลงๆจ้า มื้อนี้ยายโสกะบ่ได้ไปทางใดเนาะพี่น้องไปมาแล้วล่ะจ้าไปมาแล้วไปหากินกาแฟกินอีหยังมาแล้วบู๊ยอยู่เมืองไทยเฮ้ยมันแดดดีแฮงพี่น้องแดดแล้วก็หน้าดำดีคัก <laughs> ดำปื้ดเลยเห็นตาเขียวเลยบัดที่นี่ มื้อนี้ยายโสกะ มานั่งเล่นเนาะจ้ะนั่งเล่นกับหลานดอกแดดลมลมตกจ้ะแดดลมลมตก ก็เลยมาเฮ็ดกิจกรรม กับหลานน้อยเนาะจ้ะ จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องโฟกเนาะจ้ะ <laughs> หลานยายโสจ้ะพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาซ้อมพิณกันนะจ้ะพี่น้องยังบ่เก่งเด้อจ้ะยังบ่เก่งแต่ว่าใจเขามักจังซี่นะใจเขามักเลยยายโสก็เลย อยากฟังฟังหลานซ้อมจักหน่อยเนาะจ้ะฟังหลานซ้อมจักหน่อยว่า ว่าสิเป็นจังใดจังซี่นะเขาซ้อมเองเนาะจ้ะบ่ได้มีโรงเรียนบ่ได้มีอิหยังคือว่าเขาใจเขามาเขาซ้อมเองจังซี่นะ เอาซ้อมให้เพิ่นฟังมึงดูลูกได้เพลงอีหยังแบบที่เอาเริ่มเลยลูก เพลงใหม่เบิ่งดูมีเพลงหยังแหน่ เอา จ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะจ้าพี่น้องตามภาษาตามภาษาจ้า เฮ็ดเล่นกิจกรรมกับหลานเนาะบ่มีแนวเล่นจ้ะขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบด้วยจ้ะเด้อขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าจะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า